สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ตอนนี้น้ำท่วมบกยาง คักเลยครับอยู่ถนนมิตรภาพ นะครับเส้นไปโคราชครับ
อ๋อพี่
ท่วมท่วม เป็นกิโลแล้วครับเนี่ย นะครับ รถติดยาวเลยนะครับ ของพระกิรีครับเขาเคยเห็นพี่น้องเอ้ยน้ำมาหลายคักหลายเนี่ย น้ำท่วมยาวเลยครับหลายคิดว่าท่วมยาวเป็นกิโลนะครับหลายกิโลเลยแหละครับ จากโคราชเออจากเอ่อ หม่องไดนอ
ปั๊มน้ำมัน
บ่รู้
ปั๊มน้ำมัน
ว่าตาเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ปั๊มน้ำมัน
อีกอีกประมาณห้าสิบกิโลสิเข้าโคราชนะครับ ตรงนี้ท่วมหมดเลยครับเป็นทะเลไปเลยครับ ถนนมิตรภาพครับพี่น้อง โอ้ย อ๋อเคยเห็นนี่ละน้ำท่วมคักปาน โอ้รถเก๋งนี่ยังเสียวๆเนาะคนขับรถเก๋งนะ รถเก๋งมันมันต่ำนะครับ ไปยาก เสี่ยงรถพังนั่นน่ะ ว่าแม่นคันนั้นพังแล้วบ่ คันนั้นดับแล้ววะนั่น ไปบ่ได้แล้วนั่น
เอาไว้แน่
ท่วมก็ท่วมแน่จ้ะ จังได๋สิฮอดง่ายละเฮาบัดนี้ พวกเอ้ย ครับพอดีสิมื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
แบบโอ้ฮอดง่ายบ่น้อเนาะ มันท่วมคักแท้ เบิ่งพี่น้อง ท่วมคักโพด รถติดกันยาวเลยครับ เบื้องขั้นนี้ พออยู่ในน้ำดังบลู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 
บอกอยู่ ฝนไม่ตกน้ำแดงก็เลย
อืม
โอ้ยเนาะครับ
ว่าเรื่องรถจมน้ำ
โอ้ ตาย่านเป็นตาย่าน
ทางเหรอมันบ่
ทางหลังทางพูดแล้ว
มันแค่เหรอ
พอรถเข้าไป
โอ้ตรงนี้น้ำแห้งครับพี่น้อง ตรงนี้น้ำไหลแห้งครับ เพราะว่ามัน มันมันสั้น กัดเสาะข้างถนนไปหลายเติบ โอ้แต่เลยตวนคน บ้านน้ำท่วมเนาะมึงเนาะ อ่ะวิทย์แล้วครับประมาณกิโลกว่า ถึงสองกิโลได้อยู่บ่
โล
ประมาณนี้บ่
ที่เราจะขึ้นอยู่
ประมาณสองกิโลนะครับเออน้ำเริ่ม บกแล้ว นะครับ ข้างหุ่นยังต่ำอยู่นะข้างนี้สูงแล้วครับวิทย์แล้วนะครับ